สวัสดีครับพบกับอีสานเรื่อยเปื่อยแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะพาผู้ชมทุกคนนะครับ มาดู น้ำหมักครับที่ใช้ในการปรับสภาพน้ำนะครับ พบกับ พิธีกรเลยครับ
ครับสวัสดีครับ ผมปรีดาจำปาหอมนะครับ ก็อยู่บ้านน้องหลวงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู การใช้น้ำหมักปรับสภาพน้ำนะครับ ว่า เราจะใช้อะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็น น้ำหมัก ที่ ทำจากเศษอาหารในครัวเรือนนะครับ ซึ่งใช้ สารเร่งพด6นะครับ ของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ แล้วก็มีกากน้ำตาลนะครับ ก็มาละลายในถังนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาเศษอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำซาวข้าว เศษข้าวนะครับ เศษปลา เศษผักต่างๆนะครับ มาใส่แล้วหมักไว้นะครับ พอได้ที่แล้วครับ มันก็จะมีพวกจุลินทรีย์ที่ไปปรับสภาพน้ำนะครับ เช่นน้ำบาดาลอย่างนี้ หรือว่าน้ำเสีย นะครับ ในสระนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพา มาตักนะครับ ก่อนที่จะตักก็จะคนให้ดูสักนิดนึงนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีทั้งเศษต้น หน่อไม้ข้าวโพดนะครับเศษข้าวนะครับ ก็จะทำการตัก อย่างนี้เลยครับ ง่ายๆเลย นะครับ ได้แล้วครับ นี่หนึ่งคุนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ ในสระนะครับ อันนี้ ตักอีกคุนึงนะครับ คุไปเลย ข้อดีของมันก็คือจะไปช่วยในการปรับสภาพน้ำนะครับ ให้ไม่ให้เน่าเสียนะครับ น้ำที่สระเรานะครับ เดี๋ยวเราไปที่สระกันเลยนะครับ พี่น้องจะได้เห็นว่าทำยังไงบ้างนะครับ ก็จะทำเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่นะครับ อาทิตย์หนึ่งอาจจะใส่ประมาณ2 ครั้งอย่างนี้นะครับ หรือมากกว่านั้นก็ได้ บริเวณนี้ก็จะเป็นสระนะครับที่เราจะมา เติมลงนะครับ แต่ เราจะต้องเดินไปที่แพนะครับ เพราะว่า ตรงนี้มันตื้นนะครับ ตรงแพมันจะสะดวกกว่านะครับ
เวลาเราใส่ไปแล้วอย่างเงี้ยมีผลกับ ปลาที่เลี้ยงไว้หรือเปล่า
จากที่ใส่ลงไป เป็นประจำนี่ น้ำไม่เสียนะครับ ยังไม่มีแบบว่าปลาตายน้ำเสียหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
ก็เลย ใช้ประจำมาเลยนะครับ
พวกที่เป็นเศษ อาหารพวกนี้น่าจะเป็นอาหารปลาได้ด้วยมั้งครับเนาะ
ครับเราก็มาถึงบริเวณที่ ในสระเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ยากครับเราก็มาเทลงในน้ำเลยนะครับที่เราตักมาเมื่อกี้นะครับ ซึ่งเศษอาหารพวกนี้ ที่เราหมักแล้วนะครับ มันก็จะเป็น อาหารปลาได้ด้วยนะครับ ในจุดนี้นะครับ โอ้เดี๋ยวนะครับ ก็ล้างนิดนึงนะครับ มัน เดี๋ยวปลาก็จะเข้ามากินส่วนที่เป็นตัวเศษอาหารนะครับ ซึ่งการได้หมักอย่างนี้ก็ จะดีนะครับ เรามีเศษอาหารเหลือเยอะๆนะครับเราก็เอามาหมักนะครับ ไปอีกจุดหนึ่งครับ ใส่ สองที่นะครับสองจุดนะครับ นะครับก็เป็นเศษอาหารเราก็ ใส่ลงไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็แข็งมานิดนึงนะครับให้มัน นะครับ จากที่ผมทดลองมาเนี่ยผมใส่มาน่าจะเป็นปี2 ปีแล้วนะครับเนี่ย ก็ตอนแรกก็ยังไม่เคยทำนะครับพอมาใส่ว่ามันก็เป็นอาหารปลาได้ด้วยนะครับพวกเศษ หน่อไม้เศษข้าวพวกนี้ แล้วก็ทำให้สะดวกนะครับในบ้าน ไม่มีเศษอาหาร ไม่ค่อยมีแมลงวันนะครับในบ้านเพราะว่าเราเอามาหมักหมดนะครับ เป็นอาหารปลาได้ด้วยปรับสภาพน้ำได้ด้วยนะครับ จากที่ทดลองมาก็ไม่มีว่าน้ำเสียนะครับก็ น้ำก็ใช้ได้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งปลาก็จะเริ่มเข้ามากินพวกเศษอาหารเล็กๆนะครับ ก็เป็น เรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับที่ นำมาฝาก พี่น้องที่ติดตามในช่องอีสานเรื่อยเปื่อยนะครับ
อืม
ก็เป็นเทคนิคนะครับ ที่นำมาฝากกันนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทางช่องอีสานเรื่อยเปื่อยนะครับ ที่แวะเวียนมาเยี่ยมนะครับ ก็มีเทคนิคฝากไว้นะครับเผื่อท่านใดสนใจ ก็เอาไปทำได้นะครับ เกิดประโยชน์นะครับ เพราะว่าทั้งเป็นทั้งอาหารปลา แล้วก็เป็นทั้งปรับสภาพน้ำเสียนะครับ เอาแค่2อย่างนี้ก็ถือว่าดีเลยครับ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ